สวัสดีชาวสวนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley Expanded กันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปสร้างแท่น warp ให้ครบทั้งสี่แท่นด้วยกัน ซึ่งแท่น warp ที่เราจะสร้างต่อไปนี้นะคะ ก็ได้แก่แท่น warp ไปภูเขา แท่น warp ไปทะเล แท่น warp ไปทะเลทรายนั่นเอง ซึ่ง part ที่แล้วนะคะที่ อี พี ที่ สี่สิบ นั่นเอง เราได้สร้างแท่น warp ไปเกาะขิงแล้วด้วยกัน ซึ่ง part นี้เนี่ยเราก็จะสร้างให้ครบทั้งสี่แท่นนะ เย้ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะทำ quest สร้างแท่น warp ทั้งสี่แท่นนั่นเอง เราเนี่ยจะต้องผ่าน quest หมึกวิเศษของพ่อมดซะก่อน ซึ่งการที่เรานั้นจะสามารถทำ quest หมึกวิเศษของพ่อมดได้เนี่ย เราเนี่ยจะต้องทำการซ่อมแซม Community Center หรือทำการจ่ายค่าสมาชิกของโจจ้าครบใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเดินทางไปยังสถานี รถไฟด้านบนก็จะพบเจอกับ cutscene ของพ่อมดเนี่ยยืนอยู่หน้าปากถ้ำนะคะ พร้อมสิ่งสิ่งหนึ่งที่ปิดทางเข้าถ้ำนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นก็จะเป็นลักษณะเป็นเขียวๆอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็สิ่งนี้เองนะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรานั้นสามารถที่ทำ quest หมึกวิเศษของพ่อมดได้นั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะเปิดเผยเรื่องราวนะคะในอดีตของเขาเกี่ยวกับชีวิตแต่งงานกับภรรยาเก่าคนนั้นเอง ซึ่งเขาได้ทำให้ภรรยาเก่าเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ จนกลายเป็นแม่มดป่วนชาวบ้านไปทั่วเลย และตัวพ่อมดเองเนี่ยเขาก็ได้ทำการแก้ไขปัญหานะคะ ไม่ให้เรื่องมันบานปลายนะ เขาได้ทำการผลึกเส้นทางไม่ให้ภรรยาเก่าของเขาเนี่ยออกจากบ้านของเธอได้นะคะ โห นี่คือการปกป้องชาวเมืองขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ให้ชาวเมืองอ่ะเดือดร้อนนั่นเองนะคะ แต่บังเอิญว่าตอนที่ทะเลาะกันเนี่ย แม่มดภรรยาเก่านะคะ ก็ได้เอาหมึกวิเศษของเขาไปด้วยนะ และตอนนี้เนี่ยเขาก็ต้องการมันกลับมานั่นเอง เขาก็เลยมอบหมายให้เราเนี่ยไปทำการหาหมึกวิเศษของเขาจากภรรยาเก่าที่กลายเป็นแม่มดซึ่งเป็นปัญหาที่เขาเนี่ยได้สร้างแก่ภรรยานี่ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยดันไปทำให้ภรรยาเขาโมโห เขาควรที่จะแก้ไขแต่ว่าเราเนี่ยดันมาแก้ไขให้เขาเอง เอ๊ะ ยังไงก่อน เขาก็เลยมอบหมายให้เราเนี่ยไปหายันแห่งความมืด โดยการที่ให้เรานั้นนะคะ ไปถามกับ Krobus ซึ่ง Krobus เองเนี่ยก็รู้ว่าไอ้เจ้ายันแห่งความมืดนี้มันอยู่ที่ไหนนะคะ ใช้เป็นการปลดผลึกเพื่อที่จะเข้าไปเส้นทางนั้นนั่นเอง ซึ่ง Krobus เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยมีนะ แต่ว่าทำตกอยู่ในบริเวณที่ที่เขาอยู่นั่นแหละ เออ ตรงซอกเล็กๆ ตรงบ่อน้ำเขียวๆนะ ซึ่งตอนนั้นเองนะ Krobus ก็บอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันอันตรายมากเลย ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ได้ปิดไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าไปคุยกับเขานะคะ เขาก็ได้เปิดเส้นทางให้เราเข้าไปนะคะ เมื่อเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะพบเจอกับไอ้เจ้าหนอนเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปใกล้มันมันก็จะกลายเป็นแมลงแล้วก็คอยมาตอมเราเนาะเลือดเราก็จะลดเรื่อยๆเนาะก่อนอื่นเลยเราต้องกำจัดเจ้าหนอนก่อนแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินไปยังจุดสูงสุดเพื่อตามหาหีบสมบัติที่มียันแห่งความมืดไว้นะคะหลังจากนั้นเมื่อเราได้ยันแห่งความมืดเสร็จนำยันอันนี้เนี่ยไปปลดผลึกเส้นทางที่จะเข้าบ้านแม่มดได้นะคะและหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราทำการปลดผลึกแล้วเราก็จะพบสู่เส้นทางนะคะที่จะเข้าสู่บ้านแม่มดโดยการ warp มานั่นเองนะคะและเราก็จะได้พบเจอกับเจ้ากลอบบินที่ชื่อแฮชแมนนั่นเองเขาเนี่ยไม่ให้เราเข้าไปนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำหน้าที่ที่แบบไม่ให้ใครก็ตามเนี่ยเข้ามาสู่ที่ที่แม่มดพักได้นะคะเรียกได้ว่าผู้จงรักภักดีผู้เฝ้าประตูนั่นเองนะคะซึ่งการที่เรานั้นจะเข้าไปบ้านของแม่มดได้นะคะเราก็ต้องติดสินบนเจ้าหน้าที่ถูกไหมเออซึ่งเจ้ากอบบินเนี่ยเขาก็จะชอบมายองเนสต้องคำสาปนั่นเองก็คือวอยมายองเนสนะคะไอ้วอยมายองเนสเนี่ยทำมาจาก void egg ซึ่ง void egg เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ Krobus นะคะแล้วก็เอาเจ้าไข่เนี่ยไปหย่อนไว้ที่เครื่องทำมายองเนสก็จะสามารถที่จะทำวอยมายองเนสได้เลยนะคะแต่ว่าวิธีนี้มันจะยุ่งยากนะคะแต่วิธีที่เราทำนั่นคือเราเนี่ยจะหาตกเจ้าวอยมายองเนสเนี่ยบริเวณบึงบริเวณรอบๆบ้านของแม่มดซึ่งทำได้นะทุกคนเราสามารถหาตกวอยมายองเนสได้เมื่อเราตกวอยมายองเนสได้แล้วนั่นเองเราก็จะนำไปให้เจ้าแฮชแมนเจ้ากลอบบินที่ทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าประตูหน้าบ้านของแม่มดนะคะเมื่อเราให้เขาแล้วเนี่ยเขาก็จะชอบมากจนลืมหน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วเขาก็หนีหายไปเฉยเลยทุกคนจากนั้นก็เป็นหน้าที่เรานะคะที่จะทำตัวเป็นผู้บุกรุกไปบุกรุกบ้านของแม่มดนะคะโดยจะทำการฉกชิงนะคะเจ้าหมึกวิเศษที่วางอยู่แบบบนโต๊ะแบบโอ้โหใครไม่เจอก็ว่าไปคือเด่นคือเรียกได้ว่าเจ้าหมึกวิเศษเนี่ยเด่นมากๆเลยนะคะคนขวดสีม่วงๆเนาะเมื่อเราทำการขโมยมาแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ไอ้เจ้าจุด warp สีแดงๆนี่ค่ะ warp ซึ่งจุด warp นี้เองเนี่ยจะนำไปสู่บ้านของพ่อมดนั่นเองและถ้าใครอยากรู้นะคะไอ้เจ้าแท่นที่อยู่ในบ้านแม่มดใช้ทำอะไรก็สามารถย้อนกลับไปดูที่ อี พี ที่สิบหกได้เลยนะคะเมื่อเราทำการ warp และมายังบ้านพ่อมดแล้วเนี่ยพ่อมดเองเนี่ยเขาก็จะแบบดีใจมากๆเลยนะคะและหลังจากนั้นเองเนี่ยเขาเนี่ยก็จะให้แบบประมาณว่าสิ่งตอบแทนให้เรานะคะคือ คัมภีร์ที่ใช้ในการสร้างสิ่งปลูกสร้างเวทมนต์นั่นเองก็คือที่เราจะทำการไปสร้างแท่น warp นั่นเองนะคะเอาล่ะทุกคนหลังจากการที่เรานั้นทำ quest หมึกวิเศษของพ่อมดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูคัมภีร์กันเถอะเนาะนอกจากการที่เรานั้นสามารถสร้างแท่น warp ได้แล้วเรายังสามารถสร้างกระท่อมจูนิโมได้อีกนะซึ่งกระท่อมจูนิโมเนี่ยเพื่อนๆอาจจะทราบแล้วใช่ไหมว่าเจ้ากระท่อมจูนิโมเนี่ยใช้ในการทำอะไรซึ่งไอ้เจ้ากระท่อมนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าจูนิโมออกมานะคะเมื่อเราวางกระท่อมบริเวณที่ที่เรานั้นปลูกพืชผักเนาะซึ่งเมื่อพืชผักหรือผลไม้ของเราเนี่ยเติบโตพร้อมที่จะเก็บผลแล้วเจ้าจูนิโมเนี่ยก็จะช่วยเก็บเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแท่น warp ไปภูเขาแท่น warp ไปทะเลแท่น warp ไปทะเลทรายแล้วก็แท่น warp ไปเกาะขิงซึ่งแท่น warp ไปเกาะขิงเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องทำ quest ซ่อมแซมเรือไปเกาะขิงก่อนนะซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะรู้ว่าวิธีการซ่อมแซมเรือไปเกาะขิงเนี่ยต้องทำยังไงสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ อี พี ที่ ยี่สิบนะคะหลังจากนั้นก็คือเราเนี่ยสามารถสร้างนาฬิกาทองคำนั่นเองซึ่งในรูปเนี่ยอาจจะดูไม่ทองคำนะเพราะเราเนี่ยลง mod หน้าตาก็จะแบบเป็นโบราณโบราณนิดนึงเฮ้ยบูลลี่อ่ะไม่ได้บูลลี่มันไม่ฮัลโหลฮัลหลามเหมือนก่อนลง mod ใช่ไหมล่ะเออก็คือว่าเมื่อเราเนี่ยสร้างนาฬิกาทองคำบริเวณพื้นที่ในฟาร์มของเราแล้วใช่ไหมไอ้เจ้านาฬิกาเนี่ยก็จะช่วยไม่ให้รั้วไม้ของเราเนี่ยทรุดโทรมทุกคนเออปกติรั้วไม้ของเราเมื่อสร้างแล้วนานๆทีใช่ไหมรั้วไม้เนี่ยมันก็จะพังลงเราก็จะต้องซ่อมบ่อยๆเนาะซึ่งถ้าหากเรามีไอ้เจ้านาฬิกาทองคำแล้วเนี่ยไอ้รั้วไม้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลอีกเลยเพราะว่าจะไม่พังนะแล้วก็เจ้านาฬิกานี้เนี่ยจะช่วยไม่ให้มีขยะบริเวณฟาร์มของเราด้วยเช่นกันเนาะเอาล่ะเราย้อนกลับมาดูนี่แท่น warp ของเราดีกว่าที่เราจะสร้างให้ครบทั้งสี่แท่นเนาะสร้างไปแล้วหนึ่งแท่นก็เหลืออีกสามแท่นมาดูแท่น warp แรกที่เราจะสร้างเลยดีกว่าแท่น warp แรกเนี่ยเป็นแท่น warp ไปภูเขาเนาะใช้เงินสร้างจำนวน ห้าแสน เหรียญ Iridium bar สิบ และ Earth Crystal Earth Crystal เนี่ยสามารถหาได้ในเหมืองในเมืองนะคือหาง่ายมากๆเลยนะคะส่วนแท่น warp อันถัดไปก็คือแท่น warp ไปทะเลนั่นเองแท่น warp ไปทะเลเนี่ยใช้จำนวนเงินในการสร้าง ห้าแสน เหรียญ Iridium bar ห้า แล้วก็หอยกาบสิบ แล้วก็ปะการังสิบ โอ้พวกนี้เนี่ยหาง่ายๆนะคะหาได้จากชายทะเลเนาะจากนั้นก็เป็นแท่น warp ที่สามนะคะคือแท่น warp ไปทะเลทรายนั่นเองใช้เงินสร้างจำนวนหนึ่งล้านเหรียญกันเลยทีเดียวเชียวโห ดีนะวันเนี้ยพกเงินมาพร้อมเลยนะคะ ใช้ iridium bar ยี่สิบ ใช้มะพร้าวสิบ แล้วก็ใช้ cactus fruit สิบ ก็คือของเหล่านี้เนี่ยสามารถหาได้จากทะเลทรายนั่นเองนะคะ แท่น warp แต่ละอันเนี่ยวัตถุดิบในการสร้างก็สามารถหาได้ง่ายมากๆเลย ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสร้างทั้งสามแท่นให้ครบทั้งสี่แท่น เอองงไหมมาสร้างทั้งสามแท่นให้ครบจำนวนสี่แท่นนี่ที่ของมันต้องมีในเกมนี้นะโอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันดีกว่าเนาะเริ่มด้วย iridium bar จริงๆแล้วอ่ะมันต้องแบบมันต้องเริ่มด้วยเงินไงทุกคนตอนนี้มีเงินสองล้านนะก็ชาวสวนอย่างเราแบบว่ามันรวยๆสวยๆนะคะ <laughs> มีเงินก็นี่ไงก็เป็นลงทุนเนาะเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้น จากนั้นเรากลับไปที่ฟาร์มกันเถอะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงฟาร์มของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเลยอันดับแรกนะ เราจะไปเอา iridium bar ก่อนนะคะ เพราะว่า iridium bar เนี่ยเรามีอยู่นะค่อนข้างเยอะเลย แต่ไม่แน่ใจว่าเผาครบแล้วหรือยังนะ เผาเป็น iridium bar นะโอ้มียี่สิบ รู้สึกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ได้เผาเตรียมไว้นี่คะนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ iridium bar เนี่ยหาได้จากเหมืองทะเลทรายนะคะ การลงเหมืองเนี่ยยิ่งลงลึกเท่าไหร่ดวงดีเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะพบเจ้าแร่อิริเดียมเยอะเท่านั้นนะจ๊ะ หลังจากนั้นหาอะไรเอ่ยก็แท่น warp ไปภูเขาใช่ไหมแท่น warp ไปภูเขาเนี่ยก็ต้องมี Earth Crystal ด้วยนี่ Earth Crystal เนี่ยรู้สึกว่าเรามีค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาก่อน เดี๋ยวเราจะบอกนะว่าแต่ละสถานที่เนี่ยเราสามารถหาวัตถุดิบได้จากไหนนี่ Earth Crystal เอามาหมดเลยนะ คือนี่ไม่เผื่อเลยเอาไปหมดเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็คือแท่น warp ไปอะไรเอ่ย แท่น warp ไปทะเลนะ ต้องการหอยกาบแล้วก็ปะการัง ซึ่งเราก็มีแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่ามีครบแล้วหรือเปล่านะ โอ้ย ดูมีแค่นี้เอง แล้วก็อันนี้ก็มีเจ็ดเดี๋ยวเราเนี่ยสามารถไปเก็บแถวบริเวณริมชายทะเลริมชายหาดได้นี่คะไม่เป็นไร หลังจากนั้นเราต้องมีอะไรเอ่ยอ้อเราต้องมี cactus fruit นี่นะหาได้จากโอ้โหทะเลทรายนี่คะแคปตัสอู้เรามีพอดีเลยแล้วมะพร้าวล่ะมะพร้าวเรามีเจ็ดเองเหรอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บตรงบริเวณทะเลทรายกันนะเพราะว่าใน part นี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปหาแหล่งวัตถุดิบสำหรับสร้างแท่น warp แต่ละแท่นอยู่แล้วนะคะเราก็มาเริ่มจากแท่นแรกที่เราจะสร้างเลยดีกว่าคือแท่นแรกคือแท่น warp ไปภูเขาใช่ไหม Earth Crystal เอาล่ะ มาถึงเหมืองแล้ว Earth Crystal ก็หาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ลงเหมืองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอเนาะ ชึบชึบนี่ไงเจ้า Earth Crystal นะคะ ก็คือเจ้านี่นี้เองนะ นี่เก็บมาเลย อุ้ย ได้สองเนี่ย ได้คูณสองนะคะ โอเค Earth Crystal เนี่ยเราก็สามารถเก็บได้ที่เหมืองชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สามสิบเก้าเนาะ หรือ drop จาก monster ก็ได้นะ หลังจากนั้น โอ้ แล้วก็มี item ที่เรานั้นสามารถไปเก็บได้แถวริมทะเลนะคะ ไปตอนนี้เลย ถึงตอนนี้จะดึกมากแล้วก็เถอะ ใช้เวลาหา Earth Crystal นานเหมือนกันนะ เออ นี่เดินทางไปทะเลเลย let's go เดินทางไปทะเล ชิบ นี่ไง นี่ เจ้ากาบหอยนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เย้ อู้ มีเยอะเลย นี่ เจ้าปะการังก็มีเยอะเลย มีเยอะเลย นี่ เก็บไปเผื่อด้วยนะ <laughs> เก็บไปเผื่อ เก็บให้หมดเลยคนขี้งก ชึบ คนขี้งกเก็บไปเลย หลังจากนั้นก็มี item ที่เราเนี่ยจะต้องไปเก็บที่ อ๋อ ทะเลทรายจริงๆ มะพร้าวเนี่ยสามารถหาเก็บได้ที่เกาะขิงนะคะ ชึบ แล้ว cactus fruit เนี่ยก็หาเก็บได้ที่แบบว่าทะเลทรายนะคะ ทั่วไปเลย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปหาเก็บ cactus fruit กับ coconut แล้วก็ไปสร้างแท่น warp กันเถอะเนาะ วันนี้เราขอไปนอนก่อน เอาละทุกคนเช้าวันถัดมานะคะ ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงไปที่เรียบร้อยแล้ว เราไปหาป้าแพมให้เขาขับรถไปทะเลทรายกันเถอะนะ ฮีแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เงินจำนวน ห้าร้อย เหรียญนะคะ ตอนนี้ถ้าเรามีแท่น warp อ่ะ เราก็จะไม่ต้องนั่งรถป้าแพมอีกต่อไป ป้าแพมอย่าคิดถึงเรานะ ป้าแพมบอกฉันไม่คิดถึงเธอหรอก <laughs> กลับก็ดึก ฉันต้องทำโอทีเพื่อรอเธอกลับบ้านเนี่ย <laughs> นี่ โอเค หลังจากนั้นนี่ไง cactus fruit เนี่ยก็จะเกิดตามพื้นนะ หรือเราสามารถปลูกเจ้าแคปตัส แคปตัส <laughs> ปลูกเจ้าแคปตัสได้นะคะ ซึ่งเมล็ดเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ที่ โอเอซิส เลย ชึบ ก็คือเมล็ดแคปตัสอันนี้นะคะ cactus seed ใช้เวลา สิบสอง วัน โอ้ ใครจะรอเนาะ มาเก็บที่ทะเลทรายทุกวันน่ะ น่าจะเร็วกว่านะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็หานี่มะพร้าวที่ drop ตามพื้นเนาะ โอ้ คือตอนนี้เนี่ยต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็โหสุดยอดเลย คือโตเต็มพื้นที่หมดแล้วนะคะ พื้นที่ด้านบนนะ โห แคปตัสเยอะมากวันนี้ ชึบ ชึบ อุ้ยขอขุดก่อน อุ้ยขุดไม่โดน ชึบครบแล้วจำนวนสิบนะคะ หลังจากนั้นเราเดินทางไปยังบ้านของพ่อมดกันเลยดีกว่าเนาะ โอ้ แต่ก่อนไปเนี่ยขอแวะเก็บพวกน้ำยางต่างๆ <laughs> อ่า เรียบร้อย เราเดินทางไปบ้านพ่อมดเพื่อไปสร้างแท่น warp กันเชอะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของพ่อมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เดินทางไปคัมภีร์ จำเอาจำเอา <laughs> ให้เร็วที่สุดกันเถอะ เย้ จากนั้นก็ปล่อยคัมภีร์เพื่อที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างเวทมนต์ในการใช้วัตถุดิบนะคะ เป็นตัวช่วยในการสร้างคือแท่น warp ไป ภูเขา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 หลังจากนั้นเราสร้างเลย ก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยอย่าลืมเคลียร์ทางนะคะ เคลียร์พื้นที่ที่เราต้องการจะสร้างในพื้นที่นั้นๆก่อนนะ นี่ภูเขาเหรอ ภูเขาก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยแบบไม่ค่อย warp ไปอ่ะ เฮ้ย มีเบี้ยวอ่ะ <laughs> ทุกคนเราสร้างมีความเบี้ยวไม่เป็นไร มันคือสไตล์นะ <laughs> หลังจากนั้นก็สร้างไปภูเขาเสร็จ สร้างไปทะเล โอ้ครบครบ วัตถุดิบในการสร้างนี่พร้อมมากเลยนะคะ เชื้อไปทะเลก็ คือคือ อ่ะ เอาเป็นอันดับ อันดับสามละกัน ก็คือมันก็จะสเปะสปะหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่เนาะ แล้วก็ท่านว่าไปทะเลทราย นี่คะ desert เอาไปโลด เย่เลื่อนมาเลื่อนมา ชึบ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มีน้องๆถามว่าพี่ตาเขไหมหรอ เออ ทำไมพี่สร้างแล้วมันไม่ตรงกันนะ <laughs> เอาใหม่ขอจัดระเบียบก่อนนะคะ ขอจัดระเบียบก่อน เย้ เราจะทำให้เขานั้นมาอยู่ในระนาบเดียวกันนะ โอ้ มันต้องลงไปอีกนี้เหรอ โอเค โอเค หู ครบเลยอะ สุดยอด แท่น warp เดี๋ยวนะ ขอออกแบบสักนิดนึง เอาละตอนนี้นะคะ เราก็ได้สร้างแท่น warp ครบสี่แท่น warp แล้ว หลังจากนั้นเราไปลองใช้บริการกันเถอะเนาะว่าแท่น warp ที่สร้างด้วยสิ่งปลูกสร้างเวทมนต์เนี่ย สามารถใช้การได้ดีหรือเปล่า แน่นอนว่ามันต้องดีใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้เงินเหลือน้อยแล้วนะ จากสองล้านเป็นหกหมื่นกว่าบาทอะ คือน้อยจะจัดเลยนะคะ ไป ไปฟาร์มเรากันเถอะ มามาดู อู้แท่น warp ของเรานี่คะมันจะได้แบบไม่เป็นเชิงเป็นแท่นนะเพราะว่าเราลง mod นะคะก็เลยได้เป็นประมาณประตูเนาะประตูแบบดูลึกลับมากๆเลยนะคะหูแบบน่าค้นหามากเรามาลองเข้าจุด warp ของเรากันเถอะเริ่มด้วยแท่น warp ไปภูเขา อืมนี่ก็จะมาโผล่บริเวณนี้นะคะแล้วก็แท่น warp ไปทะเล let's go เย้เราก็จะมาโผล่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็แท่น warp ไปทะเลทราย เย้ถึงแล้วเราก็จะมาโผล่บริเวณนี้นะคะเป็นเจ้าเมียวเหมียวเมียวเมียวแล้วก็แท่น warp สุดท้ายนะคะคือแท่น warp ไปเกาะขิงนั่นเองซึ่งแท่น warp ไปเกาะขิงเนี่ยเราก็เคยทำคลิปไว้ที่ อี พี ที่สี่สิบนะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะเกี่ยวกับวิธีสร้างเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาสร้างแท่น warp ครบเลยนะคะครบเลยทั้งสี่แท่นก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะมาดูซิคลิปหน้าเนี่ยเราจะลงคลิปแบบไหนก็อย่าลืมกดติดตามกันได้เลยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย